สวัสดีค่ะ ครัวแม่บุญนะคะ ทำง่ายแล้วก็กินอร่อยมาพบกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้แม่บุญมีผัก ที่ คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ แม่บุญก็มาอยู่เบลเยียม แม่บุญก็มารู้จักจากที่นี่เหมือนกัน เป็นผักของเวียดนามนะคะ ใบมันจะคล้ายๆใบชะพลู แล้วเขาจะหอมๆนะคะ อันนี้คนเวียดนามเขาจะกินกันกับ เมี่ยงกับอะไรของเขาละไออะไรนะปอเปี๊ยะของเวียดนามอะค่ะ ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยเอามาปลูกไว้แล้วมันขึ้นเองอะนะคะ พอปลูกแล้วมันจะมีเมล็ดมั้งตกลงไป แล้วก็พอถึงหน้าตอนนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ย เขาก็จะขึ้นเองอะนะคะ แล้วเมื่อเช้าเดินผ่านแบบมันเยอะมากเลยอะ จะไม่ทำอะไรเลยก็จะเสียดายไปเฉยๆนะคะ แม่บุญก็เลยคิดว่า ลองดูนะ ไม่เสียหลายนะคะ นี่ก็เอามาล้างเอาไว้แล้ว แล้วก็ปั่นเอาน้ำออกแล้วนะคะ เป็นใบๆ แต่ว่าเวลาแกงอย่างเงี้ย เราเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ เวลาแกงเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะหดเนาะ หายไปหมดเลย เหมือนกับผักโขมของฝรั่งอะนะคะ เวลาแกงก็หายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาอะไรมาเสริมนิดนึง เผอิญในครัว มีฟักทองนะคะ เหลืออยู่ครึ่งลูก แม่บุญก็ว่า เอ๊ะ มันก็ไม่เลวนะ มาลองแกงใส่ฟักทองดู ลองดูนะคะ <laughs> เมนูนี้เป็นเมนูใหม่ ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน สาบานได้ <laughs> ก็จะคิดมาทำในวันนี้นะคะ ทีนี้จะแกงยังไงมันถึงจะอร่อย มันน่าจะเป็นแกงกะทินะ แกงกะทินะคะ พริกแกงเผ็ดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่ชอบ ไม่จำกัดนะคะ แม่บุญใช้1ซอง เพราะว่ามันจะพอดี แล้วก็มีกะทิ อันนี้กะทิเมื่อวันก่อนทำขนมแล้วมันเหลือ จะเอาวันนี้จะเอามาแกงนะคะ มันก็น่าจะพอไม่น่า มันไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็มีน้ำปลานะคะ น้ำตาล แล้วก็มีน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันพืชอะไรก็ได้นะ ที่บ้านมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ไม่ต้อง เอาตามแม่บุญเป๊ะๆนะ ทำอาหาร เอาตามที่ตัวเองชอบนะคะ อย่างแม่บุญทำวันนี้เห็นไหม ไปเห็นผักเห็นอะไรอย่างเงี้ย คิดขึ้นมาว่าเออมันน่าจะทำอันนี้ได้ แล้วก็มีน่องไก่1น่อง แต่ว่าจะไม่สับนะคะ จะแล่เป็นเนื้อไก่แยกออกมา แล้วก็จะเอาหนังนี่ทิ้งไป ก็จะมาแล่กันเลยนะ ใช้เนื้ออกไก่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแกงแบบเนี้ย แม้แต่คุณมิเชลนี่แกก็จะบอกว่า ใช้ตรงส่วนตรงน่องเนี่ยมันจะอร่อยกว่านะคะ เวลาเอามาผัด อย่างเอามาผัดไก่ผัดเม็ดมะม่วงเงี้ย ถ้าเอาตรงอกมาก็ได้ แต่ว่าความอร่อยความมันจะเป็นหนึบๆนะคะ หนึบๆอร่อยอร่อยเนี่ย มันจะเป็นส่วนน่องซะมากกว่า ตรงนี้เราก็ไม่เอานะคะ ก็ทิ้งไป แม่บุญก็จะมาเลาะเอาแต่ช่วงนี้ ตรงนี้เราไปทำน้ำซุปได้นะคะ เอาไปต้มทำน้ำซุปก่อนที่จะทิ้ง เดี๋ยวก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ ขนาดพอคำ ไม่เล็กไม่ใหญ่ วันนี้จะผักเยอะเยอะกว่าเนื้อนะคะ เนื้อไก่นี่จะน้อยหน่อย ผักจะเยอะหน่อยนะคะ เพื่อสุขภาพ อันนี้ก็แล่เอาหนังทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวแม่บุญจะแล่ให้เสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ หลังจากที่หั่นไก่เสร็จเราก็จะมาเริ่มทำแกงกันแล้วนะคะ เริ่มแรกแม่บุญก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปในกระทะ ประมาณ1ช้อนนะคะ 1ช้อนโต๊ะ ตอนนี้มันเริ่มอุ่นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เริ่มร้อนขึ้นไม่ใช่อุ่นขึ้น <laughs> พูดผิดอีกแล้ว ก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ที่ไม่ให้มันร้อนมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะ ไหม้ก่อนสุก ฟูได้ที่นะคะ คราวนี้เราก็จะมาใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วบุญจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ผัดลงไปด้วยให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทินะคะ แล้วแม่บุญก็จะใส่น้ำต้มซุปไก่ที่ทำเอาไว้จากกระดูกที่เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ลงไปด้วย ถึงตอนนี้ก็จะใส่ อะไรล่ะ ฟักทองค่ะ ใส่ฟักทองลงไปนะคะ น่าอร่อยเนาะ เดี๋ยวจะขอปิดฝาทิ้งไว้สักให้เขาสุกก่อนนะคะ ตอนนี้แกงก็เดือดนะคะ เดือดมากๆ แม่บุญก็จะเติมน้ำปลานะ ที่ใส่น้ำปลาตอนที่เดือดเพราะว่ามันจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ อันนี้เวลาทำชิมดูนะคะ ปริมาณมากน้อย ใครชอบเค็มชอบหวาน ยังไงก็เติมเอาตามที่ชอบนะคะ แม่บุญก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ 1 ช้อน ตอนนี้เดือดจัดเลยนะคะ ฟักทองก็สุกแล้ว แม่บุญจะใส่ผัก ใบชะพลูของเวียดนามนะคะ ลงไป ไม่ได้หั่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันถูกความร้อนเนี่ย มันก็จะยุบตัวลงนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยดีค่ะ มันจะได้กลิ่นของ ใบชะพลูของเวียดนามนะคะ มันจะซ่าๆขึ้นมา มันก็แปลกๆนะ รสชาติจะแปลกๆนิดนึง แต่ว่ามันก็อร่อยนะคะ ไม่เลวไม่เลว ใช้ได้ แต่ของแม่บุญจะขอใส่น้ำตาล เอาเติมนี้ดีกว่า เพราะว่ามัน รู้สึกมันจะเค็มไปนิดนึง อันนี้แม่บุญปิดไฟแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินกัน